โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากขาโต เยนะภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโน ยัสสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเม หิสกาเร หิยะถา รังอโรปิเตหิอภิปูชยามา ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วย
เครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโน ภันเต ภะคะวาสุจิระปรินิพพุโต ปิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณ
อัน
สำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาจนตานุกัมปมานัสสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพระเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง อิเมสกาเรตุกตปนาการภูเตปฏิกันหาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการ
ของคนยากทั้งหลายเหล่านี้
อัมหากังนิคารตังหิตายะสุขายะ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง บุตธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา มิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะ วะโตปุปภาคณมกรัญเจวะ บุทธานุสตินยัญจากโร มาเส
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส
สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมา สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอภุกโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้พุ่งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโส ภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้
พระผู้มี
พระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วย วิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตรโรปุริสธัมมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษ
ที่สมควรฝึกได้อย่างไม่
มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย บุตโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ หันธรรมยังบุทธาภิกิติงกโร มาเส
พุทโธ
ระหังตวรตาดิคุณาภิยุตโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น สุทธาภิญาณกรุณาหิสัมมาคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณ และพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โบเทสิโยสุจนะตังกัมมรังวสุโร พระองค์ได้ทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันดามหังตัมมรณังศิรสาชิเนตัง ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้น
ด้วย
เสียงกล้าว บุตโธโยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ภะคะวา
นุสติทา นังวันดามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความ
ระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล่าว บุทธัสสะหัสมิดาโสวะ บุทโธเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า บุทโธ ทุกขาสคาตาจา วิทาตาจานิตัสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า บุทธัสสะหังนิยาเดมิสรีรังชีวิตังจิตัง ข้าพเจ้า
มอบกายถวาย
ชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันดันโตหังจริสามิ บุทธัสเสวะสุโกธิตัง ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นาทิเมสรณัง
อัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง
สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา บุทธังเมวันนามาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวัญขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มี แก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี บุตเทกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า บุตโธปฏิกันหตุอัจจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวบุตเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป หันดมยังพุทธัมมานุสตินยังกโรมาเส
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่
จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตัพโพวิญโยหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ หันธรรมยังธัมมาภิกิติงกโร มาเส
สวาก
คาตตานิกุณโยกวเสนะสยโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมัคคะปะกะปริยัติวิโมกขเพโด เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพาน ธัมโมกุโลกปัตตนากดาธาริธารี เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม
จากการ
ตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันดามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ข้าเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็นเครื่อง
ขจัด
เสียซึ่งความมืด ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ดุติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง ข้าเจ้าไหว้พระธรรม
นั้นอันเป็นที่
ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล่าว ธัมมัสสาหัสมิดาโสวา ธัมโมเมสามิกิสโร ข้าเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าเจ้า ธัมโมทุกขาสคาตาจาวิทาตาจาหิตัสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าเจ้า ธัมมัสสาหังนิยาเดมิสรีรังจีวิตังจิตัง ข้าเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม วันดันโตหังจริสามิ ธัมมัสเสวะสุธัมมตัง ข้าเจ้าผู้ไหว จะประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม นาทิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏยังสัตถุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันนามาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระธรรม
ได้ขวนขวาย
บุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตจะสา อันตรายข้ามปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิกันหตุอัจจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวธรรมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้ มีพระภาคเจ้าผู้ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาทิดัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสาภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนายโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา อาหุนายโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักษิณายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ หันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโร มาเส
ธรรมโจ
สุปฏิปติคุณานิยุโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วย
คุณมีความ
ปฏิบัติดีเป็นต้น โยธาภิโคอริยปุคลาสังฆาเสโท
เป็นผู้แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก
ศีลานิธรรมปวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร วันดามหังตมริยานกนังสุสุท ง ข้าเจ้าไหว้มือแห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตติยานุสติทานังวันดามิตังสิเลนัง ข้าเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าว สังฆสาหัง
สมิยาโสวา
สังโฆเมสามิกิสโร ข้าเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆลุคาสคาตาจาวิคาตาจาหิตัสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆสาหังนิยาเดมิสรีรังจีวิตังจิดัง ข้าพเจ้ามอบกายถ